สวัสดีค่ะ พบกับ每日中文词林ภาษาจีนวันละนิดกับนินิดาวันอัศวทวีโชค Mahuizhen ค่ะสำหรับวันนี้นะคะนิจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับคำว่าช้างในภาษาจีนค่ะ คำว่าช้างในภาษาจีนนะคะ เราจะเรียกกันว่า大象大象และสำหรับประโยชน์ที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ ก็คือช้างเป็นตัวแทนหรือว่าเป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยนั่นเองค่ะ เราจะสามารถพูดประโยคนี้เป็นภาษาจีนได้ว่า大象是泰国的代表大象是泰国的代表大象ก็คือช้างนะคะ是แปลว่าเป็นหรือว่าคือค่ะ泰国ก็คือประเทศไทยนะคะ的แปลว่าของและ代表ก็คือตัวแทนหรือว่าสัญลักษณ์นั่นเองค่ะ รวมกันทั้งประโยคนะคะ大象是泰国的代表ช้างนะคะ ถือว่าเป็นสัญลักษณ์หรือว่าเป็นตัวแทนของประเทศไทยนั่นเองค่ะ และสำหรับคราวหน้านะคะ ภาษาจีนวันละนิดกับนินิดาวันจะมีคำว่าอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันอีกนั้น อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้นิดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ再见。